ค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กันใน map แมคโดนัลล์นั่นเอง ตอนนี้นะคะแนนจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะต้องหนีออกจากร้านแมคโดนัลล์นี้ให้ได้นะคะ ตอนนี้ โอ้โห ดูเหมือนว่าข้างหน้านี่ เราใส่เสื้อพนักงานสีแดงกล่ำเลย โอเคด่านต่อไป ดูเหมือนว่าเป็นแสงเลเซอร์นะคะ ตรงนี้ฮึบชึบ เราจะต้องห้ามโดนเด็ดขาด โอเค checkpoint โอ้ มีตัวช่วยให้เราเยอะอยู่นะ แล้วแต่นะ ว่าเราจะเลือกใช้ตัวช่วยหรือเปล่า โอเค โอ้โห มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลย วู้ โอ้ดูเหมือนว่า เขาจะให้เราทำอะไรอ่ะ ชึบชึบขึ้นหรือเปล่าฮึบชึบอุ้ยเหมือนเรือมันจะไม่ได้นะ เดี๋ยวนั่นเราว่ายน้ำไปกันเลย โอ้โห เอาหน้าจุ่มน้ำแล้วเนี่ยฮึบ ชึบชึบ โอเค checkpoint หน่อย โอเคค่ะด่านต่อไป ดูเหมือนว่าข้างหน้านี่จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะเนี่ย โอ้โห แถมยังมีเฟรนช์ฟรายอีกด้วย น่ากินอะไรอย่างนี้ โอเค ไปกันเลยชึบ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  มีทั้งแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะ แล้วก็มีน้ำโคลาโคลาไหนจะมีเฟรนช์ฟรายหรือไก่ป๊อปอีกเนี่ย โอ้โห น่ากินอะไรอย่างนี้ ดูเหมือนสองข้างทางนี่เขาจะมีแบบว่า prop มากเลยนะคะทุกคน มีโอเค แต่แนนจะไม่ใช้ไม่เอาจึ๊บว้า อุ้ยขอรอหน่อยรอหน่อย checkpoint ให้เราที่ไง อุ้ยนี่มันทางลับ โอ้โห ดูสิ ชึบชึบชึบโอ้ นี่มันในร้านแมคโดนัลล์มันยังมีลาวาอย่างนี้อีกเหรอเนี่ย โอ้ ปั๊บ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 โอเค โอ้ ดูสิ ดูเครื่องคิดตังค์สิทุกคน โอ้ ทึบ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  ดูเหมือนว่าจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วนะ เราต้องค่อยๆกระโดดไปนะเนี่ย โอ้โห มันก็คือไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเอง ห้องต่อไปนี้มันจะอะไรกันเนี่ยฮะ เอ้ย ห้องนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง โอ้ ทางลับมันอยู่ข้างล่างนั่นเอง โอ้เจ้าพวกนี้ร้ายกาจมาก โอ้ ถ้าเราตกลงไปนี่เราต้องตัวเขียวแน่เลย โอ้โห น่ากลัวมาก เฮ้ยชิบทางนี้มันหายได้เหรอเนี่ย เฮ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเดินเชบ โอ้ย เพื่อนรอเราด้วย อุ้ยชึบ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 อย่ามาเกะกะเรา เฮ้ย โอเค checkpoint อ๋อ ตอนนี้มันอะไรกันเนี่ย อ๋อ ทางขึ้นมันอยู่นี่เหรอเนี่ยโอเค เราต้องค่อยๆรอไปนะอย่าให้ลาวานี่มันโดนเราได้เลยนะเนี่ย โอ้นี่ไงทางออก อุ้ยเจอทางออกแล้ว โอเค อะไรอ่ะ อ๋อจะให้เราเลือกเหรอว่าเราจะไปทางไหนเจอแล้วเย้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  ทางที่จะพาเราไปสู่ทางออกโอ้โหแต่มันก็ต้องผ่าด่านอีกแล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไรไปเลย ฮึบชึบ ฮึบ โอเค ที่นี่นี่ มันกับดักเยอะเหลือเกินอุ้ยเราต้องไม่รอดแน่ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเดิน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  อุ้ยชึบชึบชึบ เฮ้ย เกือบไปแล้วฮึบชึบฮึบชึบฮึบชึบอุ้ยเย่เย่เย่โอ้โห นี่มันพิซซ่าอะไรกันเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บหุย โอ้ยนี่มันน้ำอะไรกันเนี่ยน้ำอัดลมยัง อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนอึบชึบ ฮึบชึบโอเค ไปเหมือนเราจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนโอเค อ๋อโอเคต้องไปทางโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย ที่นี่มาอะไรกันเนี่ยโอ้โอเคมีรถรางให้นั่งด้วย โอ้โห หรือว่า น้ำลายเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ชุบ โอ้ยเกือบไปแล้วชิบชิบ checkpoint โอ้โหอะไรนะ ต้องฮึบ ฮึบ ฮึบ checkpoint โอ้ยบอลลูน ดึงดึง เด้งใหญ่เลย ฮึบ โอเคเพื่อนไปกันเร็ว นี่มันด่านผจญภัยอะไรกันเนี่ย เราจะต้องระวังให้ดีนะเจ้าหนูนำโชค โอเค โอเคไป checkpoint ชึบ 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 checkpoint ก่อน โอ้โห ฮึบว้า โอ้ยเรามาที่ไหนกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะต้องค่อยๆกระโดดนะเนี่ยโอเคค่ะโอ้โหดูทุกอย่างที่นี่เหมือนสมจริงมากๆเลย ฮึบ ฮึบชึบโอเค เฮ้ยเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้โห ฮึบชึบนี่มันรถ เฮ้ยแมคโดนัลด์ก็ต้องสีแดงนี่ ไปเลย ซิงสปูด จะตกขอบทางไหมเนี่ย ต้องนั่งเรือไปเหรอหรืออะไรฮะ เรือมีให้นั่งนะแต่เราจะว่ายน้ำไปดีกว่า อุ้ยนี่เรากำลังปีนขึ้นอะไรกันเนี่ย โอ้โห ด่านนี้นี่แบบหลายแมปมากเลยนะทุกคนดูแบบแต่ละแมปนี่เขาก็มี จุดที่เราผ่านมาตอนแรกเหรอนะ อู้ อย่าบอกนะ ว่าเรา ผ่านด่านแล้ว โอ้โห ด่านเยอะมาก อุ้ย speed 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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ตอนนี้ตัวแนนสีเขียวแล้วนะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านด่านกันมาเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้แนนด้วยนะ วันนี้ลากันก่อน สวัสดีค่ะ